พี่น็อต
ลูกขอบคุณนะ
พี่น็อตเพิ่งมาถึงเลย
รถติดมากเลยลูก
รถติดมากเลย
โอ้
อู้
ครูบอกวันเนี้ยใครมาวันนี้ครูแบบเอาเซนมาดีประทับใจมากแล้ววันเนี้ยเพราะว่าแม่ง ไม่รักกันจริงไม่มาจริงเลยฝนแม่ง
หนักมากน้ำท่วมเลยเนาะ
ตกหนักตลอดทางเลย
อายุอยู่ข้างในลูก
พี่น็อต
ครับ
ไปเจออายุด้วย
ได้ครับไว้ก่อนเนาะพี่น็อต ถ่าย
บอกนู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะครับ
คุยกันช่วงเมาส์ช่วงเมาส์กับพี่น็อตช่วงเมาส์กับพี่น็อตนานะ พี่เซนพี่น็อตตรงนั้นจะกับพี่ก้อง
แม่มึงเนี่ยไปแล้วนะมึงยังไม่ไปเลย
ส่งพี่น้ำผึ้ง
ใช่วันนั้นก็แม่ไป
เอาพี่นี่พี่ใช่ไหม
บอกแม่บุกไปร้านผมมันไม่ยอม
ส่งพี่น้ำผึ้งกลับ
อย่ามาเลยเสียเวลา
พี่น้ำผึ้งกลับแล้วนะครับนักการนางเอก คนสวยนะครับทองกวาว
เดี๋ยวจะเล่าแล้วเลย
นะครับพี่น็อตสวัสดีครับ
เออใช่วันนี้เจอกันไปใช่ไหมโอเคโอเคได้ได้
ไปถามเรื่องอะไรอ่ะการเมืองเราเหรอ
ไม่ต้องถามนะวันนี้อมรินทร์มาถามก็เป็นเรื่องอีกแล้ว
<laughs> อ๋อ
มันฮะ
พี่เสนส่ง ได้พี่เสนส่งสวัสดีครับพี่เสนอีกหนึ่งรอบเดี๋ยวเจอกันคร
ใช้เวลาไม่นานัเนาะในงานนะเนาะ
บ
อ๋อฮะใช้เวลาไม่นาน
ประมาณ10 นาที
มันมาก่อนพี่น็อต5 นาที
แต่ว่า
มันก็เพิ่งถึงเหรอโหทำที
<laughs> ไล่กันเลยพี่หมอกล้องเข้ามา
เออโหดร้ายมากวันนี้
นานแล้ว
อยู่บนถนนนานกว่าอยู่
สวัสดีครับ
นั่นเข้ามาแล้วใจมันมาแล้วถึงแล้ว ใจมาก่อนเนาะ
หน้ารถแต่อยู่ประตูยังเข้าไม่ได้
ส่งกลับ
พี่หมอเดี๋ยว
โอ้ยระวังระวังพี่ก้อง
พ่อเป็นไงบ้าง
สบายดีสบายดี
มาป่ะพ่อจะมาป่ะ
พ่อไม่มา
ไง
พ่ออยู่จันทบุรี พ่ออยู่ในถ้ำ
เขารักกันมากเลยนะเขารู้ป่ะ
เขาฝากมาครับเขาบอกต้องมาให้ได้นะ
เขารู้ป่ะรู้แล้ว
รู้เขาเป็นคนบอกให้มาเขาบอกยังไงต้องมาให้ได้นะ
โอเค
ถึงวันนี้ถึงบอกว่า จะติดแค่ไหนก็ต้องมา
ติดก็ต้องมา
ส่งนะครับพี่น็อตกับพี่ พี่จายพี่แจ๊ค